อันนี้คุณยายมีกำลังปั่นหลอดนะครับทุกท่าน ปั่นหมี่นะครับผมพูดผิด <laughs> ปั่นหมี่ จะเห็นหงหรือเปล่าเราไม่ใหญ่ แล้วจังดึงเลี้ยงเอาบ่แม่ เด็ดออกบ่แม่
นี่แหละเฮ็ด
เด็ดให้มันเสมอกัน เออ นี่พอหลังจากที่เราย้อมสีเสร็จนะครับทุกท่านเราก็จะทำการ ปั่นหลอดหมี่นะครับผมหรือว่าปั่นหมี่นะครับ แบบนี้นะครับทุกท่าน ก็จะปั่นเข้าโดยใช้หลานะครับทุกท่านมันก็จะหมุนติ้ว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 ไป ครับ แม่ปกติมันจากหลอดนะจะได้ผืนหนึ่ง
ห่วย
เส้าหาป่ะ
แล้วแต่หลอดเนาะหลอดตัวใหญ่
ถ้าหลอดตุ้ยก็เส้าหา
หลาย เออ
หน้ามกเขียด
เอา ไปไปใส่ได้มา
ปูไปไต่
เอามาเติม
ปูไปไต่ขึ้น
บ่ เอามันไปใส่ใส่มันคือ
ไต่หน้าหันแหล้ว
ดู
เราก็จะค่อยๆปั่นไปเรื่อยๆ แล้วก็ปั่นหลาโดยใช้หลา ทุกท่านก็จะหมุนติ้วติ้วติ้วโอ้ยเงาไหมเราไหมบ้านเงามากเลย <laughs> ยายมีก็จะปั่น ปั่นเรื่อยๆเรื่อยๆเข้าเรื่อยๆจนเสร็จเนาะ คือลำหมี่ที่เรามัดโอ้ยงามดีเนาะไม่ใหญ่เนาะ บ่เข้าคอเว้ย
อืม
ดีแท้
มันมันมัดทีกว่านี้ก็สิเขาบ่เขาขอบ่กินอันนี้ได้เนาะ
อืมบ่กินบ่กิน